ค่ะ หลังจากที่เคยลงพื้นที่แจกของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ลพบุรีมาแล้วนะคะ ล่าสุดหนุ่มอ้ำอธิชาติก็เลยเคลียร์คิว พร้อมผู้จัดพี่จ๋ายศินีค่ะ ลงพื้นที่ไปช่วยแจกของให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกรอบ โดยมีนางเอกในจอสาวคิมเบอร์รี่ไปร่วมขบวนด้วยนะคะ ซึ่งคราวนี้ค่ะไปที่อำเภอบางบานอยุธยา ซึ่งน้ำยังคงท่วมสูง ต้องใช้เรือเดินทางเท่านั้นนะคะ โดยหนุ่มอ้ำเล่าให้ฟังว่าได้ขับ Jetski ฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวขนถุงยางชีพเข้าไปแจกให้กับบ้านผู้ประสบภัยที่อยู่ลึกถึงมือเลยทีเดียวค่ะ
วันนั้นเราก็มีเจ็ตแล้วก็มีเรือท้องแบนลำเล็กก็เข้าไปถึงได้ในหลาย ๆ ที่ครับชาวบ้านก็ได้รับบางคนก็จะงง ๆ หน่อยที่ว่าอยู่ ๆ มี Jetski เข้ามาลำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคุณยายหลาย ๆ บ้านก็บอกว่าบางบ้านเนี่ยแกยังไม่ได้รับของบริจาคจากหน่วยงานใดเพราะบางทีด้วยความที่น้ำมันลึกและน้ำมันเชี่ยวยังไม่สามารถเข้าไปได้ถึงก็ยังไงอยากจะฝาก ให้กำลังใจทุกคนด้วยแล้วกันแล้วถ้าเกิดผมมีโอกาสอีกมีเวลาอีกก็อยากจะไปช่วยเหลืออีกนะครับ